เดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งไปแล้วกันโอ้ โอ้โดนไอหลังดำปาดหน้า โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ Gamer KR TV ตอนนี้เราอยู่ในมินิเกม TNT Run นะผมในเซิร์ฟ hypixel.net นะครับก็โอเคครับผมมินิเกมนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวปากเปียก <laughs> เดี๋ยวปากเปียกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอ้ my god เริ่มมาก็วิ่งอย่างนี้เลยแหละเพื่อนโอ้โหนายมียาโอ้โหมีแต่คนเติมนะครับนี่มันสายเติมโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปลงรูอันนี้เดินอะไรเนี่ยเราจะพยายามเดินลัดล้อรอบข้างไว้นะครับลัดล้อลัดล้อเอ้ย เดี๋ยวมันจะมีคนมาเดินปาดหน้าเรา <laughs> ไอ้นั่นตกต่อหน้าเลยแหละไม่เราตกด้วยนะครับโอเคเอาว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเดี๋ยวปาดหน้าหรอกอ่ะปาดหน้ามันตกปะวะไม่น่าจะตกนะครับถ้ามันตกมันจะง่าวมากอ่ะว่าแล้วมันไม่น่าตกหรอก โอเคนะครับ พยายามปาดหน้าครับผมเดี๋ยวเราไปปาดไอ้นี่นี่มันสายแว้นนี่หว่าดูเดิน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 โอ้โห สายแว้น <laughs> สายแว้นล่วงไปเรียบร้อยแล้วครับโอเคอ้าวล่วงต่อหน้าอีกคนก็ผมบอกแล้ว อย่ามายุ่งอย่ามาซ่ากับพี่นะน้องโอเคพี่นี่เจ้าแห่งเดี๋ยวเราจะมาเอาแชมป์ TNT Run กันนะครับเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ตกคนสุดท้ายเว้ยไอ้พวกง่าวก็เดินตกลงไปนะครับ โอเคอู้โอ้เจ๊โอ้โหยังผ่านได้ไอ้พวกนี้จะเอาเหรอจะเอาเหรอหน้าแฮกเกอร์เนี่ยชี้มายังอยู่ยังอยู่มันจะมีทางเยอะแยะนะครับที่เราให้เดินก็มันไม่น่าจะยากนะครับผม เฮ้ยจ่าเหืออะไรเฮ้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเดินลัดเลาะรอบข้างนะครับโอเคโอ้โห ยังไม่ตกยังไม่ตกยังอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ my god โอ้ my friend โอ้โหตกกี่ชั้นวะเนี่ยปาดหน้าทีตกกี่ชั้นวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรชั้นนี้ก็ โอ้โหเรามาอยู่ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ เราจะพยายามอยู่ให้ได้นานที่สุดครับผม โอเค พยายามอยู่พยายามอยู่เอ้ยอย่ามาปาดหน้าดิเพื่อนไม่จะไม่ตกโอเค เราจะไม่ตกเราจะมีลมหายใจไม่ใช่แล้ว <laughs> ร้องอะไรของกูเนี่ยโอเคโอเค อ่ะเฉยโอเคครับ โหนี่ชั้นสุดท้ายถ้าตกลงไปนี่เราต้องขี้แน่นอนครับผมตกไปปุ๊บตายอ้าวมีคนตกแล้วครับ ลงมาอยู่ด้วยกัน <laughs> ลงมาอยู่ด้วยกันแล้วผมตกทำไมวะเนี่ย โอเคครับตามเมื่อกี้เราพลาดท่าไปก็ผมโมโหเผลอเดินโต้ก็ไม่ดีไม่ดีตอนนี้เราจะมาแก้ตัวกันนะครับเราจะไม่โดนสายแว้นปาดหน้าแล้วครับโอ้โหโอ้พูดไม่ทันขาดคำเลยสายแว้นแม่งมาปาดหน้าเลยว่าจะพัก โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำแล้วสายแว้นมาปาดหน้าทันทีเลยนี่มันสายแว้นนี่หว่าปาดหน้ากันได้ลงคอนะครับโอเค โอเคโอเคโอ้ยอย่าปาดหน้าโอ้ยอย่าปาดหน้าอย่าปาดหน้าอย่าปาดหน้าเฮ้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 เป็นอะไรของกูไปเนี่ยโอเค โอ้ชืบ อาชืบโอ้โหแม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อยทำไมแม่สาวน้อยทำกับเราอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ดีไม่ดีผู้หญิงหน้าหม้อไม่ดีไม่ดี ทำกับเราอย่างนี้ได้ยังไงโอเค เราจะไปพาทะโอ้จะโอ้โหโอ้โหโอ้ยปาดกันเยอะนี่มันสายปาดนะครับปาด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 โอเคนะครับเราจะมาเอา We are the champion ว้าวแหว แล้วใครตกมานั่นนะ แล้วใครตกต่อหน้าเลยวะเนี่ยโอเคนะครับเราจะอยู่ให้ได้นานที่สุดครับผม เราจะอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับเราจะไม่อยู่แบบแป๊บเดียวตกอะไรประมาณนี้ไม่ดีไม่ดีนะครับผมมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โอ้โหตรงนี้มันล่องอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ยพลาดท่าติดตกเลยเนี่ยใครตกต่อหน้าเลยวะโอ้โห ตกต่อหน้าอย่างนี้ก็ได้นะโอ้ตกเอง ตกเอง คืออะไรโอเค ด่านนี้ เป็นอะไรที่เราแค้นฝังใจนะครับเราจะมาเริ่มด่านนี้กันครับผมว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่าพูดไปก็เท่านั้นก็ไม่เคยได้หรอก <laughs> ไม่เคยได้หรอกครับโอเคโอเคเราจะมาวิ่งบนอย่างนี้นะครับจะไม่วิ่งบนวิ่งบน โอ้ my god ทำไมที่มันแคบขนาดนี้โอเคเราจะมาเดินข้างๆนะครับปายาปายาจังเลยอ้าวปายาโอ้โหโอ้แม่เจ้าโอ้แม่สาวน้อยเราปาดหน้าเขานะครับโอ้โดนใครปาดหน้าวะเนี่ยโอ้ไอหนุ่มน้อยไอหนุ่มหน้ามนปาดหน้าเรานะครับชืบอ้าว ไอสตีฟ เมื่อกี้ใครสังเกตบ้างว่าไอสตีฟมันเดินมาจากไหนมาปาดหน้าเฉยเลย What the fuck โอ้โหตาเมื่อกี้นี่เรา warm บอกเลย warm มา3ตาแล้วเอาจริงแล้วเอาจริง เอาจริงก็ตกโอ้โห what the fuck โดดไปก็ผมโดดไปก็ผมโดดไปโอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอ้โหสาวน้อยไอ้หนุ่มหน้ามนคนหลายใจนะครับมันปาดหน้าเราหลายรอบแล้วเนี่ยโอเคโอ้โอ้อย่า เพื่อนเพื่อนแม่งปาดหน้าจังเลยเนี่ย โอเคมีใครตกลงมาแล้วบ้าง ไม่น่าจะมีนะเราอยู่คนสุดท้ายคนเดียวโอ้มีคนลงมานะครับ มาเป็นเพื่อนเราหน่อย <laughs> ลงมาอยู่เป็นเพื่อนโอ้โหลงมาเต็มเลยครับจังหวะนี้นึกว่าจะอยู่คนเดียวซะแล้วเหงาเลยเลยก็ผมอยู่ชั้นสุดท้ายด้วยเนี่ยโอ้ไม่ได้ชั้นสุดท้ายเกือบสุดท้ายนะครับโอเคครับตอนนี้โอ้โหชั้นสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมผมมาอยู่ชั้นสุดท้าย What the fuck โอเค ตายโอเค โอเคครับผมโอ้โหตามเมื่อกี้เราไม่ได้ว่าจริงกันเท่านั้นแหละเราวอร์มนะครับเขาเรียกว่าวอร์มไม่ได้ว่าจริงจริงๆจะเสียงสูงทำไม <laughs> จะเสียงสูงทำไมวะเนี่ยงงตัวเองเหมือนกันครับผมโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งไปแล้วกันโอ้ โอ้โดนไอหลังดำปาดหน้า โดนไอหลังปาดหน้า what the fuck คืออะไรอ่ะปาดหน้าก็ได้ขนาดนี้เลยแหละแล้วผมจะไปเดินตกรูเขาทำไมวะเนี่ย <laughs> ใครมันทำรูเอาไว้อ้าวว่าไง cobblestone เรามาอยู่ชั้นเขาเรียกชนชั้นเดียวกันแล้วนะครับผมโอเคเราต้องค่อยๆทำใจเย็นไว้นะครับเราจะได้เป็นแชมป์ในมินิเกมนี้เอ้ย we are the champion มาแวก <laughs> ใช่เหรอวะโอเค ค่อยๆทำใจไว้ครับเราจะมาอยากเป็นแชมป์ครับผมเอ้ยเรียกได้เลยว่าแชมเปี้ยนนะครับผม แชมเปี้ยนโอ้โห cobblestone จะเอาอะไรนักหนาเนี่ย cobblestone โอ้โห โอ้โห ว่าไงไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนมาทำเราตกหลายรอบแล้วนะ เอาเว้ยโอ้โหแม่สาวน้อยทำไมหน้าตานายเป็นอย่างนั้นน่ะอลิก้าตาเปลี่ยนไปโอ้แม่สาวน้อยโอ้โอ้โอ้ใครมันมาทำทางเอาไว้วะเนี่ย ทางโคตรเหวอเลยโอเคโอ้ด่าอะไรวะเนี่ย โอเคก็ผมอ้าวว่าไง NPC มึง ใส่ skin NPC โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับผมก็ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยอ้าว <laughs> What the fuck What the heck อะไรของมันวะอยู่ดีเดินตกอ้าวเอาไงฮะเอาไงฮะ เราจะอยู่ชั้นบนให้ได้นานที่สุดนะครับเราจะไม่รีบตกครับผมนี่เป็นสัจธรรมของมินิเกมนี้ครับผมถ้ารีบตกนี่มันจะไม่เป็นอะไรที่ดีนะครับไม่ มันไม่มีบล็อกให้เดินคืออะไร โอเคมาแล้วเราจะเดินตรงมุมๆนะครับ เราจะต้องเดินตรงมุมๆครับผม เดินมุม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 เดี๋ยวนี่มุมแหละอยากจะถามว่านี่มุมแหละมันก็มุมอยู่นะครับมุมซะที่ไหนก็แหละไม่ใช่แหละ เอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันแย่งเราเดินมุมไว้เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเสียบโอเคครับโอ้โห เฮ้ยเอ้ยเราจะต้องค่อยๆเดินมุมนะครับแล้วค่อยค่อยๆไปตรงกลางโอเคไม่ต้อง <laughs> ไปตรงกลางแล้วแหละกูมาตรงกลางเลยเนี่ยชั้นสุดท้ายแล้วคืออะไรทำไมมันช่างว่องไวอะไรขนาดนี้แป๊บเดียวเราลงมาชั้นสุดท้ายนั่นแหละโอเคเอาว่าไงโอ้แม่สาวน้อยโอ้โห เดินตัดหน้าไปอย่างนี้ระวังนะระวังนะจ๊ะโอเคฟืบ ฟืบฟืบโอ้ไม่โดดไม่ถึงขาสั้น โดดไม่ถึงขาสั้นเกินไปโอเคโอ้โหด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่ใหญ่โตมโหฬารข้าอยากจะบอกเจ้าไว้เลยนะวันนี้พี่มาเอาแชมป์ไว้น้องอ้าวจะย่อทำไมเนี่ย จะโอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับโอเคโอเคเราจะต้องค่อยๆเดินลัดเลาะรอบมุมนะครับ ใครมาเขียนว่าอะไรวะเนี่ยโอเคคิดจะมาตัดทางไม่ได้หรอกน้อง มันเร็วไปพันปีนะน้องจะมาตัดทางที่พี่ตกเนี่ย เร็วไปพันปี มันตกลงไปครับไอคนที่มันจะมาตัดทางมันตกลงไปเองเลยครับ โอเคครับผม อย่ามาเดินตัดทางนะสลาม สลามเพื่อนซีเขมือบโลกไม่ใช่ละ โอเค อาชีพอาชีพเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวเราต้องเดินอย่างนี้ครับผมมันถึงจะเฟี้ยวฟ้าวนะฟืบ โอ้ยบอกเลย ใช้ได้เดี๋ยวนะไม่ใช้ได้แล้วไม่ใช้ได้ขอเปลี่ยนคำครับผมขอเปลี่ยนคำจากใช้ได้เป็นใช้ไม่ได้นะครับ โอเคเราต้องค่อยๆเดินนะครับฟื้อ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 ค่อยๆเดินโอ้โหเกือบโดนตัดทางแล้วไงวะตัว เดินมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอเคเราต้องค่อยๆเดินนะฟื้อฟื้อฟื้อมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอ้โหเป็นอะไรที่รับรองชนะแน่นอนถ้าไม่มีใครมาตัดหน้าเรานะ รับรองว่าชนะแน่นอนนะครับถ้าไม่มีใครมาตัดหน้านะโอ้โอ้โอ้โหอะไรอะไรเร็วไปพันปีครับน้องโอ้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 เกือบตกโอ้ ไม่น่าพูดเร็วไปพันปีเลยมันตามมาหลอกหลอนเลยมันตามมาแบบเหมือนได้ยินเสียงที่ผมพูดอะโอเคอะชึบอะชึบโอเคบอกเลยตานี้เราต้องได้แชมป์เว้ยไม่ได้แชมป์ไม่เลิก cast เอาเด็เราต้องได้แชมป์เว้ย <laughs> คืออะไรวะคืออะไรวะมันไม่ได้แชมป์ไม่เลิก cast ผมพูดผิดโอ้ my god ลงมาชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือกี่คนโอ้ยเหลือเยอะอยู่วะเนี่ยผมจะทำได้หรือเปล่าเรามาคอยดูกันนะครับ ชืบนะผมชืบชืบ เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเด็ดดวงกันมากนะครับผมโอ้ชืบอะชืบอะชืบไม่ออก เมื่อกี้กูยังไม่ตกใช่ไหม อะชืบอะชืบไม่ออกชืบ
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
ดูหน้าตาไอ้นี่ดิเมื่อกี้เห็นไหมดูหน้าตามันดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยหน้าตาโคตรเหวอเลย โอ้โหมีเซิร์ฟนี้มีแต่คนหน้าเอ๋อขึ้นเลยโอเคตานี้ขอเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเริ่มหัวร้อนแล้วเอาจริงนี่เริ่มหัวร้อนเนี่ยหัวร้อน gaming แล้วเนี่ยโอ้โหไม่เคยชนะกับเขาบ้างเลย โอ้วิธีเกมนี้คือมันต้องเป็นคนที่แบบเดินลัดล้ออะลัดล้ออะเขาเรียกลัดล้ออะ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เขาเรียกลัดล้อรอบข้างนะครับมาถึงจะชนะ โอ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย เราไม่ต้องการที่คนจะเดินมาแบบโอ้ยสมฟวยฟวยฟวยอะไรประมาณนี้นะครับมันเกี่ยวปะเนี่ยเอ้ยสตีฟสตีฟอย่าสตีฟสตีฟเร็วไปพันปีนะสตีฟนะไปฝึกมาใหม่นะผมไปฝึกมาใหม่ถึงจะทำให้ผมโต้ล่วงได้นะครับ เอาล่วงกันไปแล้วครับผมโอ้โหล่วงครับผมล่วงบอกเลย ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2นะครับชั้นแรกนี่มีคนอยู่นะครับผม ชั้นแรกก็มีคนอยู่นะครับโอ้ my god มันจะอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ โอ้โหล่วงได้ไงเนี่ย เราล่วงทางนั้นได้ยังไงโอเคเดี๋ยวเราเดินลัดล้อแล้วกันนะครับ ชีบชีบชีบโอ้โหไปเลยที่ฟ้าวนะครับผมโอ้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 ทางตามทางตามโอ้ทางตามนะครับโอ้ทางตามมาก็ผมเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวเซมเบ้มากนะครับโอเค เดี๋ยวเราเดินไปลัดล้อฝั่งนี้แล้วกันชัยชนะอยู่ได้แค่เอื้อม Fuck ก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe ก็กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับก็โอเคผมเจอคลิปหน้าครับ see you again see you next คลิปครับผมจุ๊บจุ๊บก็อีด้วยแหละ โคตรหัวร้อนเลย บอกตามตรง part นี้กูหัวร้อนว่ะ